Music is a language that everyone can understand.
ดนตรีเป็นภาษาสากลนะคะที่ทุกคนสามารถเข้าใจได้
And if you've seen the movie Titanic, maybe this song brings you very much feelings.
ถ้าท่านเคยชมภาพยนตร์เรื่อง Titanic นะคะเพลงนี้ก็อาจจะนำความทรงจำหลายๆอย่างมาให้นะ
I hope that this concert will bring a feeling to your heart.
ฉันหวังอย่างยิ่งนะคะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะจะนำความรู้สึกที่ดีๆมาสู่ใจของทุกท่าน
And that the melodies that you hear here tonight, no, this afternoon, well, it's so dark, so dark in here, you feel like it's evening, but it's afternoon. Um, I hope that the feeling that you have here will, and the melodies you hear will continue to ring in your mind after this concert.
และยิ่งกว่านั้นนะคะฉันหวังว่าเสียงดนตรีเหล่านี้ที่ท่านได้ฟังที่นี่นะคะในบ่ายวันนี้จะยังดังก้องอยู่ในใจของท่านอีกต่อไปแม้หลังจากที่ท่านออกไปจากที่นี่
The next song is a song called Because He Lives.
เพลงถัดไปนี้นะคะคือเพลงชื่อ Because He Lives
And God sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future, and life is worth the living just because he lives. How sweet to hold a newborn baby and feel the pride and joy he gives. But greater still, the calm assurance this child can face uncertain days because he lives. Because he lives, I can face tomorrow because He lives. All fear is gone because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. Because He lives, I can face tomorrow because He lives. This is how life can feel sometimes, darkness.
บางครั้งนะคะชีวิตคนเราก็รู้สึกเหมือนอยู่ในความมืดเช่นนี้แหละค่ะ
Sometimes when we face the most difficult times in life, it feels like we have no light.
บางครั้งนะคะเวลาที่เราเผชิญกับความทุกข์ใจอย่างที่สุดนะคะมันก็ดูเหมือนว่าชีวิตเราไม่มีความสว่างอยู่เลย
It's hard to see any light in front of me that can help me.
ดูเหมือนจะไม่มีแสงสว่างใดๆอยู่ต่อหน้าฉันที่จะสามารถช่วยฉันได้
But if you stand in a dark room
แต่ถ้าคุณยืนอยู่ในห้องที่มืดนะคะ
and you light a small, small candle,
แล้วคุณลองจุดเทียนเล่มน้อยๆดูดูนะคะ
the light, the darkness has to go away.
ความมืดนั้นก็จะจางหายไปในบัดดล
And Jesus is the light of the world.
และพระเยซูคริสต์ทรงเป็นความสว่างแห่งโลกนี้
He came to save us.
พระองค์ทรงมาเพื่อที่จะช่วยเรา
And no darkness can stand against this light.
และไม่มีความมืดใดในโลกนี้ที่อาจจะต่อต้านความสว่างแห่งองค์พระเยซูคริสต์ได้
Jesus has put a light in my heart.
และพระเยซูคริสต์ได้ทรงจุดความสว่างนั้นในหัวใจของฉัน
And uh, this light shows me the, the way in life.
และแสงสว่างนี้เองก็เป็นแสงที่ส่องนำทางชีวิตของฉัน
I don't know if you have this light in your heart.
ฉันไม่ทราบนะคะว่าคุณที่นี่ทุกคนมีแสงสว่างนั้นอยู่ในหัวใจหรือไม่
But if you don't, I, I hope that you will seek it and that you will find it.
แต่ถ้าคุณยังไม่ได้พบกับแสงสว่างนั้นในหัวใจฉันหวังนะคะว่าทุกท่านจะแสวงหาความสว่างนั้นและคุณจะได้พบกับมัน
The things you have done for me, things so undeserved, Yet you give to prove your love to me. The voices of a million angels cannot express my gratitude for what I am and ever hope to be. I owe it all to thee. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done with His blood.
ท่านผู้ชมครับ ความสำเร็จที่ยิ่งท้าทายก็ยิ่งมีความหมาย ขอเพียงเราไม่ย่อท้อ รักษาความหวังไว้ เราก็จะบรรลุความสำเร็จได้ในที่สุดครับ ผมขอให้คนไทยร่วมมือกันช่วยเหลือกัน เพื่อร่วมพัฒนาประเทศของเราอย่างเต็มที่ครับ
เทียนสี่เล่มกำลังมอดไหม้อย่างช้าๆ บรรยากาศรอบข้างเงียบสงบ จนได้ยินเสียงเทียนทั้งสี่เล่มคุยกัน เทียนเล่มแรกเอ่ยว่า ฉันคือสันติภาพ โลกเต็มไปด้วยความโกรธและการต่อสู้ ไม่มีใครป้องเทียนฉันไว้ แล้วเปลวเทียนสันติภาพก็ดับวูบลง เทียนเล่มที่สองร้องว่า ฉันชื่อความเชื่อ ฉันไม่มีประโยชน์ที่จะจุดสว่างอีกต่อไป แล้วสายลมก็พัดเปลวเทียนความเชื่อให้ดับลง เทียนเล่มที่สามพูดด้วยความเศร้าว่า ฉันคือความรัก แต่ผู้คนไม่เข้าใจความสำคัญของฉัน พวกเขาเอาฉันออกไปจากใจ แม้แต่คนใกล้ตัวที่สุด พวกเขายังลืมที่จะรัก ฉันไม่มีกำลังที่จะจุดสว่างอีกแล้ว และไม่นาน เปลวเทียนความรักก็มอดดับลง ทันใดนั้น เด็กน้อยคนหนึ่งเข้ามาในห้อง และมองเห็นเทียนสามเล่มดับมอดลง เธอเริ่มร้องไห้ เทียนเล่มที่สี่บอกว่า อย่ากลัวไปเลย ฉันคือความหวัง เทียนฉันยังสว่างอยู่ เราจุดเทียนเล่มอื่นขึ้นมาใหม่ได้ แล้วเด็กน้อยก็หยิบเทียนแห่งความหวัง จุดเทียนเล่มอื่นๆให้สว่างขึ้นมาใหม่ เปลวเทียนความหวังไม่เคยไปจากชีวิตของเรา และด้วยความหวังนี่เอง ที่ทำให้ชีวิตของเรามีสันติภาพ ความเชื่อ และความรัก